จากประสบการณ์นะคะ เรียนรู้ทดลองนะคะในสวนสะเพลงที่นี่นะคะก็เป็นที่แรกนะคะอิทกล้าพูดได้ว่าเป็นที่แรกของโลกเลยนะคะที่เราอนุบาลต้นกล้าขนาดใหญ่ลงดินปลูกเพียงปีเดียวและได้ผลผลิตนะคะก็คือประมาณสี่ร้อยต้นอยู่ทางด้านนู้นนะคะเราปลูกปี สองพันสิบแปด ที่จำได้คริสต์ศักราชนะคะส่วนปีคศพศนี่จำไม่ได้ก็ไปเปรียบเทียบเอานะคะก็คือปี สองพันสิบแปด เราเริ่มต้นที่เดือนกุมภาพันธ์นะคะมกรานี่เราปรับพื้นที่กุมภาเราเริ่มลงปลูกนะคะ และเราเก็บผลผลิตใน ปี สองพันสิบเก้า นะคะเปิดสวนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ สองพันสิบเก้า โดยเรียนเชิญท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์นะคะมาเป็นประธานในการเปิดพบปะกับเกษตรกรทุกจังหวัดในวันนั้น แล้วก็ จุดไฮไลท์ของ ในการเปิดงานก็คือสวนอินทผลัมซึ่งลงปลูกเพียงปีเดียวนะคะสี่ร้อยต้นออกผลผลิตอย่างถล่มทลายและทุกคนได้ชิมณปีนั้นนะคะวัดความหวานได้สูงถึง ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด บริกซึ่งถือว่าสูงมากๆเพราะนั้นสถิติโลกที่เราได้นะคะมีสองอย่างคือปลูกเพียงปีเดียวและได้ผลผลิตนะคะมากที่สุดในโลกนะคะที่เราเป็นเจ้าแรกและการเริ่มต้นสองนะคะความหวานสูงถึง ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด บริกซึ่งสูงมากๆซึ่งในต่างประเทศจะอยู่ประมาณ สามสิบสอง และ สามสิบห้า บริกเท่านั้นนะคะที่ทราบมานะคะก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดีและเราได้ฉายานะคะหวานจนฝันถึงในวันนั้นนั่นเองนะคะทีนี้ ต้นที่เราได้ทดลองปลูกนะคะแล้วก็เปิดสวน ก็มีลูกค้าให้ความสนใจนะคะแต่ละท่านก็นำเอาไปปลูกในสวนของตัวเองนะคะสิบต้นบ้างยี่สิบต้นบ้างนะคะ รายใหญ่สุดนะคะต้นใหญ่เลยก็คือของเฮียเกียงนะคะที่จังหวัดสุรินทร์อันนั้นถึงสองร้อยต้นก็แทงจั่นออกมาหมดนะคะภายในปีเดียวเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็สวนของพี่แดงห้าสิบต้นติดถนนมิตรภาพสวนคืดฮอดนะคะซึ่งจะเป็นอีกศูนย์ศูนย์หนึ่งของ Ed Wood นะคะซึ่งเป็นเครือเป็น เครือข่ายของ Ed Wood Farm นะคะก็เป็นสวนพี่แดงนะคะแต่ว่าเรายังมีสายสัมพันธ์กันช่วยเหลือกันในด้านของ โรคและแมลงปุ๋ยยานะคะและด้านการตลาดซึ่งเราจะดูแลกันไปเรื่อยๆนะคะตรงจุดนั้นนะคะอยู่ริมถนนมิตรภาพกุมภวาปีนะคะชื่อว่าสวนคืดฮอดใครสนใจก็ ดูในวิดีโอที่เราทำไปแล้วนะคะนั่นก็เป็นสวนหนึ่งที่ปลูกในราคา ต้นละ สามหมื่น นะคะซึ่งเป็นไซส์ใหญ่ไม่มีผิดหวังสักเจ้าเดียวนะคะซึ่ง สามารถปลูกไม่ต้องรอนะคะข้อดีของการปลูกต้นต้นละ สามหมื่น คืออะไรนะคะ หนึ่งนะคะเรื่องของการซื้อเวลาเลยแทนที่เราจะเอาต้นเล็กไปแล้วเรารอสามปีให้ผลผลิตเราลงปุ๊บปีแรกปุ๊บเนี่ยเราก็เก็บผลผลิตขายได้แล้วนะคะกว่าต้นเล็กจะให้ผลผลิตต้นเล็กยังต้องลงทุนในเรื่องแรงงานปุ๋ยยานะคะลงไปเรื่อยๆจนครบสามปีถึงออกผลผลิตนะคะบางคนทำได้ดีกว่านั้นอาจจะสองปีส่วนต้นใหญ่นะคะลงปีนี้ปีหน้าก็เก็บผลผลิตนะคะกว่าต้นเล็กจะได้นะต้นใหญ่ทำเงินไปได้เกิน สามหมื่น แล้วนะคะเก็บทุนได้คืนแล้วเพราะฉะนั้นมันเป็นการที่ลงทุนและถอนทุนคืนได้เร็วที่สุดคุ้มค่าที่สุดไม่เสียเวลาไม่ต้องรอคอยนานนะคะและรสชาตินะคะไม่ต้องห่วงเพราะว่าปุ๋ยในสูตรเราเราไปปลูกให้นะคะต้นละ สามหมื่น นี่คือเราไปปลูกให้นะคะไปปลูกพร้อมนะคะต้นนะคะปุ๋ยแล้วก็ยาเราเตรียมให้เรียบร้อยปลูกให้เรียบร้อยท่านไม่ต้องทำอะไรเลยเตรียมรดน้ำและรอเก็บผลผลิตได้เลยอันนี้คือข้อดีนะคะไม่ต้องกังวลนะคะมีอะไรปุ๊บเนี่ยเราจะมีกลุ่มนะคะในกลุ่มเกษตรกรเกี่ยวกับอินทผลัมโดยตรงพร้อมทั้งที่นี่นะคะมีการเปิดอบรมนะคะให้ความรู้ตั้งแต่เบื้องต้นจนเก็บผลผลิตรวมถึงกระทั่งการแปรรูปนะคะเราก็มีการคุยกันเรื่องนี้นะคะมีกลุ่มเกษตรกรต่างๆที่เข้ามาอบรมนะคะมารับความรู้มาแชร์ความรู้ซึ่งกันและกันนะคะหากสนใจนะคะติดต่อได้ที่นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สอง แปด นะคะหรือเบอร์อื่นๆข้างล่างตามรายการข้างล่างนี้นะคะ add ไลน์มาที่ ed ตัวเล็กนะคะ ed เก้าหนึ่งเก้าสาม นะคะช่องนี้มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเกษตรโดยเฉพาะอินทผลัมกดติดตามไว้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้อีกด้วยถ้าช่องนี้มีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ